ต้องแช่แข็งเนาะต้องแช่แข็งตัวด้านหลังสองตัว ไปครับ นี่แช่แข็งแช่แข็งแล้ว damage อุ้ยตีเข้าแล้ว ตีเข้าแล้วทุกคน ฮ่าฮ่า ฮ่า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  โอ้ไหวชิวอ่ะไหวชิวไหวชิว คือ มันเป็นไปไม่ได้อะผมว่า ไม่งั้นก็คือต้อง stun ศัตรูแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ อย่า อะไรอะเมื่อกี้มันไม่ได้ stun ตัวนี้หรอหรือว่าต้องเดินไป stun ด้านหน้าเมื่อกี้มันน่าจะไปโดนตัวด้านหลังปะใช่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 เพราะว่าตัวละครเราทุกตัวล่องหนหมดมันกลายเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ยอมเดินกลายเป็นว่าเราไปตีตัวปรมาจารย์วิญญาณก่อนแล้วแฮรังที่ว้าไปด้านหลังมันดันไปแช่แข็งตัวหลังใช่ครับใช่หลักการวิเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่นี่ เชี่ยว Jcosh มันยังมีสมองอยู่ว่ะชิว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 ไหวชิวไหวชิว ว่าอย่างนี้มันจะชิวเกินไปไหมเนี่ย โอ้ ขออนุญาตเทคนิคลับครับเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมลืมไปปรมาจารย์ปรมาจารย์วิญญาณอยู่ด้านหน้าผมต้องย้ายแฮรังไปอยู่ด้านหน้าด้วยโอเคครับ ลืมลืมลืม เอ่อ เกิด เกิดการลืมเล็กน้อยครับ นี่เห็นไหมโอ้โห ไหวชิวเว้ย